ละพอแต่เปิดผ้ากัง เห็นแฟนนั่ง
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศในวันที่ไม่มีงาน เงียบเหงา เงียบเหงาก็เลยว่าจะไปชวนน้องๆไปเดินตลาด กันค่ะ
ไปเปลี่ยนน้ำมันรถแล้วก็จะไปหาหมอ
จะไปตลาดค่ะ ไปชวนน้องๆไปเดินซื้อเสื้อผ้า
เสื้อผ้ามือสองค่ะ
<laughs> ตื่นเหรอบอส บอสแล้วก็ขี่รถจักรยานเลาะอ้อมสำนักงานนี่แหละพี่น้อง <laughs> เงียบเหงาในมื้อที่บ่มีงาน บอส พุ่นบอสแล้วก็อยู่พุ่น ขี่รถอัน อ้อมสำนักงานเล่นอยู่วันว่างๆวันว่างๆชิลๆ เราจะเปลี่ยนเวทีใหม่นะคะ วันที่ 5ก็ จะเริ่มตั้งเวทีใหม่แล้ว ตอนนี้กำลังจะ ชวนน้องๆไปตลาด กับครูปอ จะไปชวนน้องๆเด็กๆ เราจะไปไหนกันคะวันนี้
ไปซื้อเสื้อผ้า
ไปตลาดเนาะ ไปซื้อเสื้อผ้าแบบ
เดี๋ยวหันหลังมาดูหันหลังมาดู
ถูกๆ ตัวละ 30-40
หันหลังมาดู มีคนใส่เสื้อชุดไล่เดี๋ยว
บ้า นี่ค่ะกำลังพากันไปพ้อ อ่ะ
เอาค่ะครับ
อ่ะขับรถกันเด้อพี่น้อง ไปหาออกจะออกไปหาน้องๆ มาแล้วมาถึงบ้านพักน้องๆแล้ว นี่ค่ะ วันนี้เราจะไปกันประมาณ 3 4 5 คนนะคะ มารับท่านผอ.ค่ะ ท่านรองไปไหนน่ะผอ.ท่านรองออกมาหรือยังอ่ะผอ.
สวัสดีค่ะ อยากแก้แก้มาแล้วค่ะแปดน้อยน้อย
<laughs> พี่โจถามว่าเด็กน้อยพากันพื้นไปพะนะ เมื่อคืนพากันจัดเต็มไอโจวะโอ้ยว่าชุดไปเดินตลาด
จ้าแม่ไม่งั้นเป็นแบบว่า
โอ้ โห
เสือสาวเสือสมิง
แม่เสือสาวดาวยัว
รับบทเป็นน้องเสือสมิง ใส่เสียแขนยาวที่รักม้านะคะ
เออนั่นน่ะ ราคาพี่น้องพากันมาหาบ เขากับสิพาไปเบิ่งพาโลงนะเฮาเนาะ พาโลงนี่พาโลงกำลังทำความสะอาดบ้านพักอยู่ค่ะนี่ ป้าแอดเราค่ะ ก็สิ
เกสมา
อันนี้น้องริ มารับน้องริไปช้อปปิ้ง เนี่ยพาลงเรากำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ พาลงแอด เรามีท่านผอ.เรามีท่านรองแล้วก็เราก็มีพาโลงนะคะ อันนี้ก็จะหน้าห้องพาโลงก็จะ ฮารุฮารานิดนึงนะคะ นี่ค่ะมีต้นไม้มีอะไรโอ้ย ปลูกผักด้วยค่ะ มีต้นมะละกอด้วยค่ะ ล่าสุดลูกมะละกอหายไปไหนตั้งเยอะแล้ว
เออหายไปไม่หลับ
กระเทยเอาไปตำหรือเปล่า พากันเอาไปตำหมดแล้ว
5 ลูก
ค่ะพาดูบรรยากาศนะคะ บ้านพักเรายังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะเพราะว่าที่นั้นกำลัง ที่โดมกำลังถมค่ะ บอสว่าจะถมที่แล้วแล้วก็จะทำเป็นบ้านพักกันแล้ว ก็เลยยังอยู่ที่เดิมกันอยู่
สมัยเป็นเช่นลีเดอร์ทีเนาะเยอะก็ได้ ใช่ครับ ทีกันไหนวะ คือติดเป็ดเส้นอ๋อแม่ครับ
เราจะไปไหนกันคะท่านผอ.วันนี้
วันนี้จะไปเดินเล่นหลังมอนะคะ
ไปชมแบบว่านักเรียนผู้ชาย
แบบว่า ไปชมบรรยากาศหนาวๆเฉยๆค่ะ
เนาะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า
ตัวละ
เรา
ละลาย
ตัวละ10-20 บาทเนาะเพราะว่าเราใช้แบรนด์เนมแบบว่าแบรนด์เนมมือสอง
แบน เมื่อวานนี้ก็ใส่ชุดโพเอมไปดูหมอลำ
ผมโพเอมเห็นอยู่ค่ะมีคลิปด้วย
คลิปเปิดกระโปรงงุมผู้ชายเหรอ
เอา
ทำผมไปแล้วแต่เมื่อวานแต่ว่าวันนี้แบบมีกิฟมีกราฟมีกิฟเป็น
สวย
ชิวๆนี่ล่ะ
นี่ค่ะกำลังจะพากันไปเดินตลาดกัน ฝากช่องให้หน่อย
ฝากติดตามด้วยนะคะช่อง แดนเซอร์ลำเพลิน Official นะคะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเราจะพบกับน้องๆแดนเซอร์เบื้องรังนะคะสยางนะคะ พอไหมคะ
ค่ะก็ฝากพี่น้อง ซอยสนับสนุนซอยเชียร์นะคะเนาะเบิ่งให้แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อค่ะ
ช่วงนี้เราก็สิว่างๆในจักหน่อยเนาะเพราะว่า
จ้า
จักหน่อยอีกมื้อสองมื้อก็สิได้ซ้อมแล้ว
ก็สิได้ซ้อมแล้วจ้าตอนนี้ก็
ก็สิได้ถ่ายคอนเทนต์ช่วงซ้อมอีก
ชิวๆไป
ไปแล้วบ๊ายบาย